เมนูพิสดารก๋วยเตี๋ยวส้มตำมหัศจรรย์และก๋วยเตี๋ยวมะม่วงปากพญาสุกรนอนสวนพลูเจ๋งพระถังตำจังกระดอกพิกุลแล้วตุ๋นเครื่องเทศกินแล้วแข็งแรงทั้งปี น้ำแหม่มมีจับแล้วแข็งมีแป๊บเดียวแข็งมีพกแข็งมีนะว่ากุมารทองแข็งพี่ก็มี
ฟังไม่ทัน ถนนสวนผัก เห็นปะ อยู่ซอย50จะต้องอยู่ฝั่งนู้นละสิเลขคู่ อุ้ยอันนี้เย็นตาโฟคนก็เยอะอ่ะ79 บาทอ๋อบุฟเฟ่ ไม่น่าคนเยอะ นี่50เจอแล้วซอยสวนผัก50นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเรือนแพ มีป้ายบอก สวัสดีค่ะเจ๊ต่ายมาเขตตลิ่งชันถนนสวนผักนะคะ จะพามากินเมนูพิเศษ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือนแพเดี๋ยวเดินไปดูสะพานกันหน่อย พา survey ก่อนกิน <laughs> อุ้ยเหมือนงูเลยอะ คลองบางตาล บรรยากาศดีเนอะคนนั่งเต็มเลยหนูเดี๋ยวเราจะไปนั่งบนแพนั้น ปะ
อันนี้พลาลูกค้า
โอ้นั่งริมนั่งบนแพเลยดีกว่า นี่นั่งริมน้ำริมคลองริมสวน เฮ้ย แพจริงๆด้วยมันโยกเยกได้ <laughs> มานั่ง ตรงโต๊ะตรงที่นั่งตรงแพนะคะ หย่อนขาลงไปได้ แอลกอฮอล์ ฉีดหน่อย เดี๋ยวเราสั่งอาหารกัน สั่งอาหารเลยค่ะ
ร้านพี่เราไม่โคก๋วยเตี๋ยวมีให้แดกทุกอย่างอ้าวชิบหายกูยังไม่ได้เก็บตังค์เลยแป๊บนึง ใครเก็บตังค์โต๊ะ1+1ให้หน่อย อ๋อเก็บแล้วนะเฮียนายอยากแดกก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ร้านเรามีให้แดกทุกอย่างเราเพิ่มแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสน้ำตกต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเมนูพิสดารก๋วยเตี๋ยวส้มตำมหัศจรรย์และก๋วยเตี๋ยวมะม่วงปากพญาสุกรนอนสวนพลูเจ๋งพระถังตำจังกระดอกพิกุลเอาตุ๋นเครื่องเทศกินแล้วแข็งแรงทั้งปีเมนูเรียกน้ำย่อยเราสอยน้ำลายคือปอเปี๊ยะทอดวิกตอเรียคือลูกชิ้นปิ้งเนื้อกัดเด็กอายุ13ราลาเบลท้ายสุดมันรวมกันแล้วจิ้มคือรวมเครื่องหมูทุกอย่างให้จิ้มถ้าเกิดเธอหยิบแผ่นเล็กพลิกฝาเธอจะเคมสกอยสาวเด็กสกอยแว้นมอเตอร์ไซค์ตากแดดดำปีกลายเป็นหมูดำขึ้นตาพลิกซ้ายเธอเคมโคโยตี้ทันทีเลยโคโยตี้คือเนื้อโคขุนลิปอายน้ำมีตั้งแต่เก๊กฮวยรำไยไหทองคำเจี๊ยบเรียบทางด่วนชาวเรียงตะไคร้แมสซิ่งกับดอกอัญชันเจ๋งไอ้ตันโออิชิอีกน้ำแหม่มมีจับแล้วแข็งมีแป๊บเดียวแข็งมีโคกแข็งมีนะว่ากุมารทองแข็งพี่ก็มี
อ่ะ อ๋อ อืม ฟังไม่ทัน อืม
เฮียได้ยินแล้วเฮียอยากกินเลยแข็งเฮียก็สั่งผมได้เลยนะวันนี้เมนูแดกกระจายผมแดกได้เฉพาะวันเสาร์เดียวเฮียวันอื่นเราไม่ได้แดกเลย
กางเกงพ่อค้า <laughs> จับจะมีซับให้อ่านข้างล่างนะคะถ้าใครฟังไม่ทัน <laughs> จับมากพ่อค้าเดี๋ยวจะสั่งก๋วยเตี๋ยวส้มตำค่ะ
เมนูพิสดารคือก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ชาม40 บาทนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมะม่วง45 บาท
เมนูมหัศจรรย์จ้านั่นคือก๋วยเตี๋ยวมะม่วง
เมนูมหัศจรรย์ อีกจานหนึ่งคือพญาสุกรนอนในสวนพลู
อันนั้นก็เรียกเมนูแปลกพญาสุกรนอนเธอต้องใจแตกก่อนนะจ๊ะถึงจะกินได้ถ้าเกิดใจไม่แตกกินไม่ได้นะจานมารูปหัวใจ
60 บาทนะคะ
เย่
โอเคค่ะ
แพ้หนึ่งนะจ๊ะจบ
พญาสุกรนอนสวน
พญาสุกรนอนสวน แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวส้มตำก๋วยเตี๋ยวมะม่วง ดูหน้าตานะคะ ฟังร้องเพลงเพลินเลยอิ่มเลย <laughs> นี่นะคะ3เมนู พิเศษสุดๆไฮไลท์ชามนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวส้ม เอาใหม่ชามนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวมะม่วงชามละ45 บาท ชามกลางนะคะเป็นอะไรชื่อยาวเหลือเกินพญาสุกรนอนในสวนพลู60 บาทค่ะแล้วก็ชามนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวส้มตำชามละ40 บาท3ก๋วยเตี๋ยว <laughs> เรามาชิมที่อยากรู้นะก๋วยเตี๋ยวส้มตำ ปรุงรสมาให้แล้วนะคะมีโรยถั่วลิสงหมูสับมะเขือเทศหมูเด้ง เฮ้ยมะละกอแล้วก็เป็นเส้นหมี่แล้วก็มีลูกชิ้นปลา มีแครอทมีตับ ต้องคลุกกันก่อน ขอสลับ ตำแหน่ง จะได้กินได้ถนัด ไม่ต้องปรุงนะคะเขาปรุงมาแล้ว แปลกดีไม่เคยเห็นนะ ชิมรสชาติ โอ้ยกว่าจะได้กิน หืม อืม อืม มีเรือแจวด้วย คลองนี้ทะลุไปถึงไหนนะ ก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะคะรสชาติก็คือรสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูผสม ส้มตำอ่ะ <laughs> นึกอารมณ์ออกไหมก็จะแบบเปรี้ยวๆเน้นเปรี้ยวหวาน อารมณ์ประมาณนี้ <laughs> ถือว่าแปลกดีรสชาติรวมมิกทั้งส้มตำและก๋วยเตี๋ยว เพราะว่ารสชาติเด่นทั้งสองอย่างเลยนะ ชามเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงชามละ45 บาทก็จะมีมะม่วง มีเส้นหมี่ มีเห็ดหูหนูมีแคบหมูมีลูกชิ้น ลูกชิ้นปลามีหมูสับหมูชิ้นตับ เดี๋ยวขอคลุกก่อนนะคะเพราะว่าเขาปรุงรสมาเดี๋ยวถ้าเห็นว่ามีน้ำตาลเป็นก้อนเลยคือถ้าคลุกไม่ทั่วเดี๋ยว รสชาติหวานเป็นจุดๆ เดี๋ยวโดนว่า เสีย อ๋อเรามาก่อนเที่ยงตอนนี้เที่ยงก็เลยคนเต็มทุกโต๊ะ จริงด้วยเที่ยงกว่าแล้ว หูน้ำตาลยังเป็นก้อนอยู่ถือว่าเป็นเมนูไอเดียบรรเจิด ลูกชิ้นปลาอร่อย ตับหมูค่ะ
ข้ามถนนไปหน้าบ้าน
อืม ก๋วยเตี๋ยวมะม่วงนะคะรสชาติจะคล้ายๆแบบยำมะม่วงอะ รสชาติเด็ดเหมือนยำมะม่วงเลยเปรี้ยวๆของมะม่วงแล้วก็เค็มๆแต่มีอารมณ์ของก๋วยเตี๋ยวรสชาติของก๋วยเตี๋ยวหมู แต่รสชาติเด่นคือยำมะม่วงมากกว่านะคะ ไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยเผ็ด ไม่ต้องปรุง จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้นะน่าจะเป็นพ่อค้า แต่อารมณ์ดีมาก <laughs> แว่นหลากสีเสื้อม่วงกางเกงเขียวรองเท้าน้ำเงินกระเป๋าแดง
เก็บตังค์นะเฮีย
<laughs> เดี๋ยวดูลีลาพ่อค้าเก็บตังค์
แค่นี้ก็เต็มแดกไม่หมดแล้วน้ำดูสิเต็มท้องไปหมดแล้ว เรือยอชต์แค่ลำเดียวอย่าคุยเถอะไม่ถึง7เรือยอชต์1เรือยอชต์40แล้วก็มี1กรม30มีแดกกระจาย1 60มิกเซอร์มา2แก้ว20เลขที่ออก195เฮีย195
ใครอยากมาเจอพ่อค้าแซ่บๆนะคะมาร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนแพ
แล้วตอนนี้แดกสู้โควิด แดกโคโยตี้แข่งกับโควิดเพราะว่าโควิดนี่ไปจะตายหลายวันโคโยตี้เนี่ยใครติดโคโยตี้ตายห่าเลยกลับไปเมียเสียบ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 เย็ดแม่เข้าปอดตายห่าเลยหายใจไม่ออกตอนนี้เสียบติดโคโยตี้เต็ม
นี่มาเมนูจานต่อไปพญาสุกรนอนในสวนพลูเนื่องจากว่าจะล้อมรอบเป็นรูปหัวใจเป็นถั่วพู เลยอยู่ในสวนพลู มีไข่มะตูมนะคะครึ่งลูกมีกุ้ง1ตัว แล้วก็มีลูกชิ้นมีหมู หมูชิ้นหมูหมูเด้งแล้วก็ตับ แล้วก็เส้นบะหมี่นะคะแล้วก็แปะด้วยนี่น้ำพริกเผา โรยถั่วลิสงมาแล้ว ชิม มาชิมกันเลย
มา
รสชาติโดยรวมจะเน้นเค็มไปหน่อยหนึ่ง
มีโปรหนึ่ง
เอ็มเจอกันบ้านใครบ้านมันสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ